พาจิตกลับบ้านกัน เพื่อความพ้นทุกข์ ดังนี้ หลับตา หายใจเข้าลึกให้สุด หายใจออกผ่อนคลายสบาย หายใจเข้าลึกอีกรอบหนึ่ง หายใจออกผ่อนคลายสบาย หายใจเข้าลึกอีกรอบหนึ่ง หายใจออกผ่อนคลายสบาย รู้สึกถึงความสบายว่างๆไหม ถ้ายัง รู้สึกถึงความ ว่างๆนี้ไม่ได้ ให้หายใจเข้าลึกๆอีกรอบหนึ่ง หายใจออกผ่อนคลายสบาย จะรู้สึกถึงความสบายๆว่างๆอยู่ ถ้ารู้สึกได้แล้ว ให้ อยู่กับความรู้สึกนี้ อยู่กับความรู้สึกว่างๆอยู่ ให้มันว่างไปเรื่อยๆ ทรงอยู่กับความว่างๆนี้ไปเรื่อยๆ มันจะว่างลึกลงไปเรื่อยๆ ว่างไปเรื่อยๆ จนสุดทาง มันจะค่อยๆว่างโล่งไปเรื่อย จนสุดทางสุดหัวใจ สังเกตในความว่างๆนี้ ไม่มีความคิดปรุงแต่งใดๆเลย ให้ว่างต่อไปเรื่อยๆลึกลงไป จนสุดทาง ถ้าไปต่อไม่ได้ ให้หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย มันก็จะว่างลึกลงไป ต่อไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะเกิด ความว่างจนสุดหัวใจ โล่งจนสุดหัวใจสุดทาง ว่างไปเรื่อยๆ ทรงอยู่กับความว่างความไม่มีอะไรนี้ไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังไม่สุดหัวใจให้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย จิตจะว่างต่อไปเรื่อยๆ โล่งไปเรื่อยๆ จนมันโล่งจนโปร่งสุดหัวใจ อัศจรรย์ขึ้นมาในจิต ทำซ้ำอย่างนี้ จนกว่ามันจะโล่ง อัศจรรย์ ปลอดโปร่ง สุดหัวใจเมื่อไหร่ ก็ให้หยุด แล้วสังเกตดูว่าตอนนี้มันโล่งโปร่งมากขนาดไหน มันไม่เหลืออะไรเลยในหัว มันจะโล่งโปร่งอัศจรรย์มาก จะรู้ได้ว่าในความว่างความโล่งความโปร่งนี้ไม่มีเรา ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเลย จะรู้ได้เองว่าไม่ทุกข์แล้ว สบายแล้ว ปลอดโปร่งโล่ง และจงทำแบบนี้ เนืองเนือง จะไม่ทุกข์กับเรื่องใดอีกต่อไป